สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอเชื้อนิด Channel นะฮะช่องรถไถซิ่งดินด่วนนะครับทุกคน ก็คลิปนี้วันนี้นะฮะผมพาทุกคนมาดูการทำงานของเจ้าคูโบต้า M6240SUH นะครับ M6240 นะฮะทุกคนกับ งานไถนาปีนะครับไถนาปี ตอนนี้ก็รถกำลังทำงานอยู่นะครับ ไถฮุดนะฮะทุกคนไถ แหวกออกนะครับ ไถจากนอกเข้าในนะฮะ ไถรอบแรกนะครับทุกคนไถรอบแรกหลังจากที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปนะครับอันนี้เป็นนาปีนะ ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับช่วง เกือบ6 โมงเย็นนะครับตอนนี้นะเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็รถเขาก็ทำงานกันมาทั้งวันนะครับไถกันมาทั้งวันนะฮะ แต่ว่าผมนะเพิ่งจะมา ถ่ายคลิปนะครับในตอน ช่วงเกือบ6 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาช่วง6 โมงเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้รถก็ยังทำงานอยู่นะครับยังไม่เสร็จเลยนะฮะงานยังอีกเยอะนะครับ ไถจากนอกเข้ากลางนะทุกคน ไถฮุดนะครับไถรอบแรก ไถจากนอกเข้ากลาง แถวนี้มันเป็นลูกรังครับทุกคน เนี่ยครับแถวเนี้ยมันเป็นลูกรัง มันเจอหินลูกรัง โอ้ เข้าอย่างสบายๆนะ ตัดหัวท้ายนะครับ <coughs> ตัดหัวท้ายประมาณ 3 คลอง เนี่ยครับ หัวงานกับท้ายงานอยู่นู้นฝั่งนู้น คนขับรถนะฮะตัดประมาณ 3 คลอง คูโบต้า M6240SUH นะครับ ขับเคลื่อนโดยเสี่ยพีทนะครับ เสี่ยพีทโยธา <laughs> เสี่ยพีทนะครับ วัยรุ่นไฟแรงนะฮะ มาแบบนิ่มๆเนิบๆนะฮะทุกคนเหมือนช้างเดินเลยนะครับ แต่ทรงพลัง บรรยากาศก็เริ่ม จะค่ำลงไปเรื่อยๆนะทุกคน ช่วง6 โมงเย็นนะครับ ฝุ่นครับทุกคน ฝุ่นคันครับ คันคายด้วย วันนี้อากาศดีนะทุกคนทั้งวันนะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะฮะไม่มีแสงแดดนะครับอากาศไม่ร้อนนะฮะเป็นแบบครึ้มๆนะครับ เป็นอากาศครึ้มๆแบบนี้ท้องฟ้าหลัว แต่ว่าไม่มีฝนนะครับฝนไม่ได้ตก ครึ้มแบบนี้ทั้งวันนะครับ ก็อากาศเย็นสบายดีนะฮะไม่ร้อน วิ่งวนเอานะครับทุกคน ยกหางวิ่งหัวท้ายนะฮะเพราะว่า เขาเก็บงานหัวท้ายเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่สูตรของใครของมันนะครับแต่ละคนจะขับไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแต่เทคนิค วิธีการนะครับ บางคนก็ถอยท้ายนะครับถอยท้ายวนเอาเลยถอยท้าย บางคนก็เดินหน้านะฮะ มาแล้วมาแล้ว ช้างตัวใหญ่ <laughs> ช้าง M62 เนี่ยครับจังหวะเนี้ยทุกคนแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ บางคนก็พอสูตรนี้ก็ถอยหลังม้วนเข้าไปปุ๊บก็วางผานได้เลยนะฮะ คือถ้าเป็นผมอ่ะผมก็ขับแบบถอยหลังครับถอยหลังแล้วถอยหลังวางนะครับ แต่สำหรับคันนี้เขาเลือกที่จะ เดินหน้าไปนะครับ แต่เดินหน้าไปอ่ะมันก็ต้องไปม้วนปุ๊บมันก็ต้องถอยหลังมาวางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะของความถนัดก็แล้วกันของแต่ละคนนะฮะเทคนิค วิธีการแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะฮะ ก็อย่างที่ผมขับ ผมก็วิ่งมาปุ๊บเนี่ยกรณีแบบนี้นะผมก็วิ่งมาปุ๊บพอสุดตรงนี้ปุ๊บผมก็ยกหางแล้วผมก็ถอยม้วนปุ๊บถอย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 ไปปุ๊บก็ไปวาง ผานของ <coughs> ฝั่งนู้นเลยครับ อย่างคลิปที่ผ่านๆมานะฮะที่ผม ถ่ายเองนะครับแล้วผมก็ถ่ายคลิปลงนะฮะ 6 โมงเย็นนะครับทุกคนตอนนี้แดดยังไม่ลงเลยนะครับ ช่วงหน้าร้อนฤดูร้อนนะครับ29 เมษายน 2568 นะ อ๋อจอด โทรศัพท์ เป็นไงพีท <laughs> อ๋อถ่ายรูป <laughs> เออ เร็วเร็วเร็วอยู่ เร็วกว่า40แรงอยู่ ของพี่ไถมันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะ รถใหญ่หน้าผานมันกว้างไงมันได้งานเร็วกว่า
นาปังแกว่า
มาดูกันต่อนะครับทุกคนเมื่อกี้เสี่ยพีทจอดพักเหนื่อยนะฮะพักเหนื่อยกินน้ำนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน แป๊บเดียวเองครับ ถ้าเป็นรถ คันเก่าของผมนะครับรถ40แรงนะฮะทุกคน มันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะเสร็จนะครับ แต่ว่า รถคันนี้นะฮะ M6240 นะครับ หน้ากว้างของผานนะฮะค่อนข้างจะ กว้างอยู่นะ มันก็เลย ได้หน้างานเร็วนะครับได้งานเร็ว ก็จะเสร็จงานเร็วนะทุกคน เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วครับแป๊บเดียวเองครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะทุกคนที่เห็น เสี่ยพีทเขาไถมาเนี่ยครับ แปลงนามัน กว้างด้วยแหละ มันกว้างด้วยมันใหญ่ด้วยแหละมันก็เลยไถง่ายมันก็วิ่งกันยาวๆนะ ถอย ใช้วิธีถอยนะครับทุกคน ถอยไปลากมา ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน กำลังเก็บงานอยู่ตรงรอบๆตอไม้ครับมันมีตอไม้ใหญ่อยู่ตรงนั้นแหละครับตรงที่รถกำลังทำงานอยู่นะฮะ มันก็เลยต้องอ้อมไถอ้อมไถตัดนะครับไถตัดไถอ้อมหลบ ค่อนข้างเร็วมากครับสำหรับการไถแปลงนี้นะฮะ สำหรับรถใหญ่ครับสบายๆเลยฮะ ตอนนี้ก็กำลังซ้อนคันนะครับทุกคน หลังจากที่แทงมุมเสร็จแล้วนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงเล็กกว่า แปลงเมื่อกี้นะครับ แปลงที่รถเพิ่งไถเสร็จนะครับอันนั้นแปลงใหญ่มากนะฮะ แต่พอเข้ามาแปลงนี้ก็เป็นแปลงเล็ก ประมาณ1งานได้อยู่ทุกคนแปลงเนี้ยสำหรับแปลงเนี้ยเล็กๆนะครับ มันก็จะลำบาก สักนิดนึงสำหรับรถใหญ่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ถอยแทงมุมนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับแปลงเล็กแปลงนี้นะฮะไถแป๊บเดียวเองฮะใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีก1คลอง2คลองก็จบงานนะครับสำหรับแปลงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวรถเขาก็จะข้ามมาไถแปลงถัดไปนะครับแปลงอยู่ติดกันนะฮะ เนี่ยครับเหลือคลองเดียวก็จบแล้วครับจบงาน เสร็จงานเสร็จแปลงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะข้ามมาไถแปลงนี้ต่อนะฮะนี่แปลงติดกันนะครับ ยังอีกเยอะครับของเจ้านี้ครับยังไม่เสร็จทั้งหมด9ไร่นะฮะ โอเคครับผมทุกคนก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนะฮะ อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ งานวันนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปเดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ